ครับวันนี้เราก็จะมา ดูสวนพริกกันนะครับซึ่งเป็นสวนพริกเล็กๆนะครับที่ปลูกไว้ ซึ่ง การปลูกพริกนอกจากจะได้พริกนะครับก็ อาจจะมีโรคพริกมาด้วยนะครับเพราะว่าโดยทั่วๆไปนะครับไม่ว่าพืชผักชนิดใดมันก็จะต้องมีโรคพืชนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงจำเป็นต้องมาเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นโรคอะไรเกิดจากสาเหตุอะไรและก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับซึ่ง โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูแล้งก็ว่าได้นะครับแต่ ฤดูแล้งนั้นมันไม่ได้แล้งเลยนะครับมันจะมีฝนตก ซึ่งช่วงนี้นะครับมันเป็นฝนตกเขาเรียกว่าฝน หลงฤดูหรือว่าช่วงพายุฤดูแล้งนะครับจะเข้ามาตกประจำในช่วงที่พริกกำลังออกผลผลิตนะครับออกดอกติดผลผลิตนะครับเมื่อฝนตกมา ผนวกกับอ่า มันเป็นฤดูร้อนนะครับอากาศมันมีความร้อนอยู่ที่ระหว่างอุณหภูมิ สูงๆนะครับพอมีฝนตกลงมานะครับมันก็จะทำให้ เกิด โรคขึ้นนะครับซึ่งโรคนี้ก็คือโรค กุ้งแห้งนะครับหรือว่าโรคแอนแทรคโนสนั่นเองนะครับเราไปดูอาการของโรคแอนแทรคโนสกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่เลยนะครับอาการของโรคกุ้งแห้งหรือว่าโรคแอนแทรคโนสนะครับซึ่งอาการโดยทั่วไปนะครับนะครับส่วนใหญ่มันจะเกิดตรง ได้ทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นใบนะครับหรือว่าเป็นผลของพริกนะครับโดยปกตินะครับมันจะมีแผลเล็กๆนะครับตอนเริ่มแรกนะครับจะมีแผลเล็กๆเป็นแผลฉ่ำน้ำบวบๆเลยแหละครับจับดูมันจะเป็นน้ำฉ่ำๆๆเลยนะครับซึ่งเมื่อมีอาการลุกลามขึ้นไปเข้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นแผลใหญ่จากแผลเล็กๆสีเหลืองนะครับก็จะกลายเป็นสี ดำขึ้นมานะครับแล้วก็ขยายเป็นแผลอย่างนี้นะครับใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือคือคือมันทำทำลายพริกเราไปทั้งทั้งผล การเก็บไป ขายเก็บไปทานมันก็ไม่ได้อะไรนะครับซึ่งพวกเนี้ยมันส่งผลเสียต่อเกษตรกรเป็นอย่างมากในการปลูกพริกไม่ว่าจะปลูกทานเองหรือว่าปลูกขายนะครับ โดยปกติแล้วนะครับโรคพวกนี้ก็เกิดจากเชื้อรา นะครับแล้วก็เป็นแผลอย่างนี้แหละครับแผลเน่า ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับไม่ได้ทานพริกไม่ได้ขายพริกนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ปัญหา และก็สาเหตุการเกิดของโรคกันแล้วนะครับเรามาดูว่าวิธีการป้องกันจะป้องกันกันอย่างไรบ้างโดยทั่วไปนะครับวิธีการปลูกพริกก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพนะครับ หรือถ้าเรามีการใช้เมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้เองนะครับก็ควรมีการ เลือก พริกที่ไม่เป็นโรคคือถ้าเป็นพริกที่มีโรคเข้ามานะครับเราไม่เก็บเราจะทำลายทิ้งเราจะเลือกเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพไม่เป็นโรคนะครับหรือว่าก่อนนำไปปลูกก็ควรที่จะผสมพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับคลุกเคล้าเมล็ดนะครับก่อนทำการปลูก แต่ถ้ามันมีอาการเริ่มเป็นแผลเล็กๆเข้ามานะครับก็ยังไม่กระจายไปโดยรอบนะครับก็สามารถใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาฉีดพ่น ทุกห้าถึงสิบห้าวันนะครับตามอาการถ้ามากถ้าน้อยก็แล้วแต่นะครับ จริงๆแล้วนะครับก่อนที่จะมีการฉีดพ่นสารพวกนี้หรือว่าสารเคมีต่างๆนะครับเราก็ต้องมาดูว่าสวนของเรานะครับปลูกแบบไหนระยะห่างของการปลูกเท่าไหร่ยังไงนะครับ ระยะห่างก็มีผลนะครับเพราะว่า ถ้าเราปลูกชิดจนเกินไป นะครับใบที่ทับซ้อนกันไม่โดนแสงแดดมันก็จะเป็นแหล่งหมักหมมของพวกเชื้อรา เชื้อโรคต่างๆนะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับการปลูกพริก ระยะห่างก็จะอยู่ที่ระหว่างต้นอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับระหว่างแถวก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ ซึ่งการจัดการระยะห่างของพริกก็จะทำให้ใบ ไม่ ถึงกันง่ายนะครับใบจะไม่เขาเรียกว่าไม่ชิดกันระหว่างต้น ทำให้แสงแดดลงมาสาดส่องถึงนะครับเมื่อแสงแดดสาดส่องถึงก็จะทำให้ ไม่เป็นแหล่งหมักหมมของพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกเชื้อรา ที่มาทำลายที่ทำให้เกิดโรคกุ้งแห้งหรือว่าแอนแทรคโนสนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้ามีอาการเล็กๆน้อยๆเราควรรีบเด็ดหรือตัดต้นนั้นทิ้งไปเลยทำลายไปเลยนะครับแล้วก็ไปเผาทิ้งไกลๆสวนนะครับเพราะว่าถ้าเรายังค้างไว้นะครับมันก็จะลุกลามไปทั้งสวนจากต้นต่อต้นต่อต้นนะครับจากลูกสู่ลูกสู่ลูก นะครับแทนที่เราจะได้ผลผลิต ที่มาขายมาทานเองในสวนในบ้านนะครับก็จะเป็นโรคกุ้งแห้งทั้งหมดไม่ได้คุณภาพแล้วก็ เสียเวลาเวลาในการปลูกวิธีการป้องกันที่ที่สุดตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปนะครับก็คือการ เดินตรวจแปลงตรวจสวนนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือก็รีบจัดการทันทีนะครับเพื่อไม่ให้มีการลุกลามถ้ามีการลุกลามมาเมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นแหละครับทั้งสวนแน่นอนนะครับผม ครับนี่ก็เป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะปลูกพริกมากพริกน้อยปลูกไว้กินเองสองต้นสามต้นสิบต้นก็ว่ากันไปนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้ อ่าโรครู้สาเหตุของโรครู้วิธีการป้องกันคร่าวๆนะครับ โรคต่างๆหรือว่าแมลงต่างๆที่จะมาคุกคามพริกหรือว่าพืชสวนของเราต่างๆเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทันควันไม่สามารถลุกลามไปต้นอื่นได้นะครับ อย่างโรคแอนแทรคโนสหรือว่าโรคกุ้งแห้งนะครับเรารู้ปัญหารู้สาเหตุรู้วิธีป้องกัน นะครับทราบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสุดท้ายก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคยเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ